ครับ นี่ก็ป๋าแยวบ้านทุ่งนะครับ มาหา จับเอียน จับเอียนโคกครับ ขีดไส้เดือนครับ พี่น้อง นี่กำลังหยอดอยู่ครับ นั่นเซียนโจ หันหน้ามาพี่แน่เซียนเฮีย สวัสดีครับ นี่ก็
มาหาหยอดเหยื่อใส่เบ็ดกบครับพี่น้อง
นี่ ครับ นี่ก็ออกแล้วครับพี่น้อง เซียนวุฒิจับอยู่ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เซียนวุฒิหันหน้ามาให้
ครับผมสวัสดีครับผม
มากับป๋าบ้านทุ่งนะครับ
โอ้โห
โอ้
มาแล้วโอ้มาแล้ว
เดี๋ยวออก
พี่ไอ้นะ
ครับนี่ โอ้ออกหลายกันเนาะ
เฮ้ย โอ้บริษัทเก็บบ่ทันเด้อครับพี่น้องเอ้ย
ครับนี่ก็หาเหยื่อไปใส่เบ็ดกบครับ ใส่ล้อนี่แหละครับพี่น้อง เบิ่งถ้าชมเอา กบอีก เที่ยวหนึ่งครับเด้อพี่น้องนี่กำลังหาเหยื่อ
นี่ใส่ถูก
นี่
พอดีมันมาตัดหญ้าไว้มัน จับหญ้า
เห็นหยังว่างแผนเนาะ
เขา สลัด
อีหยัง สาวเซเว่นขอเบอร์ข่อยไหม ข่อยว่าบ่มักบ่มักคุ้มน้ำ เต็มกระตาบ่ได้จังพอ
โอ้ขันมืดขวดนี่
อย่าง
แรกอะข่อยงัวเด้อครับ
<laughs>
มันขึ้นบ่
ขึ้น มันขึ้นอยู่นี่ ไปเซียนวุฒิมาตัวพี่มาจับตัวพี่
เซียนวุฒิเซียนวุฒิ
ที่กูบ้านนี่ผมมาแต่พี่ก็ได้แล้วเนี่ย
ฝุ่นลงไปฝุ่น ปลากระจับน้ำแน่สัน
หรือจะกล่องคือ
ใช่เลย เอาวะอุ้ยมันยิ้มแหม
เอาอ่ะ อุ้ยปลาให้ ลูกหลานจับไป
แม่นบ่
เออ ปลาเท่าแล้ว
ป้าเดาแล้ว
เออ
ให้ป้าก่อนป้าแก่แล้ว
หยอดก็หยอดจับก็จับมาท่านเลย โอ้ที่เอาผมไป
โอ้หาอะไร ข้อที่สาม
แกไปหยอด
และไปจังหวัด
ไปหยอดไปหยอด
ตุ๊กตามา
โอ้ข่อยก็อยากออกกล้องเนาะ
ครับสวัสดีครับ นี่ครับ ปลาเหยี่ยวบ้านทุ่งด้วยครับมา ใส่เบ็ดกบครับ ทีมงาน
ไอ้ว่าจะ30กว่า
บ่ใส่ก่อนเฮาใส่ก่อน
ครับ พี่น้อง
บอกคนมีสองมัดเหี้ย
ได้ใส่หมดหมดเฮา
สองมัดกับ
จะเรียกเป็นบ่าเลยนะสอง
ครับเดี๋ยวก็เป็นรุ่นกันอีกเด้อกลางคืนไหนนี่มันต้องย่ามกลางคืนปลาเหยี่ยวได้เห็นแต่มือกับกบเท่านั้นแหละครับพี่น้อง <laughs> ครับ
นั้นมาเนาะ
นี่ปลาครับ
โอ้ปลาเนี่ยโอ้หมด
ใส่เบ็ดน้ำเฟินครับพี่น้อง กระตาเหยื่อครับ
โอ้
คุณจะไปใส่เบ็ดวะ
เป็นรุ่นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ อื่นเสาจังคอยรุ่นกันไหม
ตรงนั้น
เร่งเร่ง กบกับเบ็ดกูเด้
ปล่อยสิไปเลย
ดี
ครับนี่ก็มาใส่เบ็ด พากันมากำลังลงมือกินข้าวด้วยครับพี่น้อง นี่
บ่ทันได้ย่ามบ่ทันได้ย่าม
ท่านได้ย่ามเลยนี่ กินข้าวก่อน
ต้มไก่ก็มี
นี่ก็มืด ประมาณ 2 ทุ่มแล้วครับพี่น้อง
สมปลาดู วันป้าคนใหญ่มาถ่ายคลิป
เกลือบ่ต้ม
ประมาณ 3 โล 5นี่นะ
ของเรือ
กินน้ำกันเด้อนี่ข้าวเหนียวครับ
ลูกว่าอ้วน เอาเด็กว่าอ้วนมีมันยากกันยุ่งลุงเลยนะ ตาเขาป้องได้
ไหนปลา ปิ้งบ่น
ปลาปี
โอ้ปลาปิ้งปลาย่าง
ปลาเผา
คือ เบ็ดวังคำนึงครับ ย่าง
เขาเงี้ยวเลย เขาพิสูจน์ ให้เจ้านะ
นี่เสี้ยน หน่อยเสี้ยนหน่อย
โอ้ยว่าบ่ก
โอ้หอมสมป่าแต่ว่า ประตูได้ดิ
ให้ปลาดู
ครับ
สมปลา
เอามีดมาปานะมึงงั้น
ดูขู่โอนซาวบ่ มีดอยู่ใส่โอ้มีดบ่คมหน้าเว้ย หมาโม่กัน พอมีกบก็มีแต่บักทัว
พัดกบเลย
ต้มอย่างนี้โอ้
พัดบักทัว
ว่าแล้วกบคือบ่ดู
โอ้
แม่นก่อนแล้วเนาะบัด
ยำปลากระป๋อง
กระป๋องปลา
ครับ
เด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อนี่ เขาครับ
ผักดีเลยบ่
ป๋าแยวบ้านทุ่งกำลังลงมือกินข้าวครับพี่น้อง กินนำกันมา
เบิ่งเมนู รุ่น เมนู
เบ็ดรุ่นกบนำกันเริ่มคืนนี้ครับ กลางคืนใส่เบ็ดผู้เดียว ทายผู้เดียว โอ้ย จักผิดจักถืก มาบุกเอาเต็มที่เลยครับพี่น้อง มากับลูกกับหลานนี่หรอก มาใส่นี่กับข้าวหลายอยู่ครับพี่น้อง มากินมาอยาก มวนซืนตะปูตาลุงเล็กลงดมแถวนี้ก็ปกป้องรักษาลูกหลานให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ให้หมานๆ ทุกคน พี่น้องลูกหลานมานำกันให้หมานทุกคนเด้อครับพี่น้อง
อาวุธได้หลายกว่าหมู่ 10 โล
อาวุธเขาว่าอาวุธได้หลายกว่าหมู่ กบน้อยๆ อยู่ แล้วตัวหนึ่งครับพี่น้องเอ้ย โอ้ เบ้อเร่อเลยนี่ ตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้องตัวนี้ โอ้ เอาแล้วครับพี่น้อง โอ้ เบ้อเร่อเลยครับพี่น้อง ใหญ่อยู่ อีกตัวหนึ่งแล้ว ตัวใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง เบ็ดสองหลังอยู่นี่ครับ ถืกทั้งสองคันเลยครับ โอ้ ตัวนี้เอฟแฮงครับพี่น้อง นี่ หมาน ครับ นี่ก็สิกู้เบ็ดเนาะครับ กู้ทั้งกลางคืนเลยครับพี่น้อง กู้กลับบ้านก่อน โอ้ ตัวนี้ก็ถืกแล้วตัวนี้ ถืกตัวหนึ่ง พี่น้องเอ้ย ถืกห่างๆโหดโพด ครับนี่ตัวนี้ก็ถืออีกแล้วครับพี่น้อง